สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มอยากกินหมูทะ ก็จะมานำเสนอหัวข้อ AutoML นะครับ AutoML คืออะไร AutoML เป็นบริการใน Google Cloud Platform นะครับ ที่ช่วยให้เราสามารถสร้างโมเดล Machine Learning ขึ้นมา ใช้งานกับข้อมูลเฉพาะทางได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะขั้นสูงของ Data Science ครับ ซึ่งก็คือไม่ต้องเขียนโค้ดนั่นเอง How to use AutoML ปัจจุบัน AutoML มีรูปแบบให้บริการแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. Vertex AI 2. Site 3. Language และ 4. Structure Data นั่นเองครับ ในส่วนของ Vertex AI นะครับ Vertex AI ถือกำเนิดขึ้นในฐานะแพลตฟอร์ม ที่ได้นำทุกบริการมาจัดเรียงรวมกันไว้ในที่เดียว ด้วยความที่เป็นระบบเดียวกันนี้เองครับ ส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจภาพรวมทั้งหมด และเห็นภาพเดียวกัน อีกทั้งยังมี UI ที่ง่ายต่อการใช้งาน หากไม่เข้าใจส่วนไหนขึ้นมา แทบทุกส่วนจะมีลิงก์พาไปศึกษา document ที่เกี่ยวข้องให้อีกด้วยครับ และนี่คือตัวอย่างการบริการภายใน Vertex AI นะครับ ข้อได้เปรียบของ Vertex AI นะครับ Vertex AI มุ่งเป้าไปที่การทำให้ระบบเข้าใจง่าย ไม่ยุ่งยาก อันเป็นข้อดีที่หาได้ยากจาก Cloud Provider เจ้าอื่นๆ เพราะว่าแต่ละเจ้าออกบริการเสมือนเครื่องมือให้ผู้ใช้ที่ชำนาญการใช้นะครับ คุณสมบัติที่ Vertex AI อำนวยให้ทำ MLOps ง่ายขึ้นนะครับ ขออธิบายพอสังเขปของ MLOps ก่อนนะครับ คือ MLOps เป็นกระบวนการสร้างและพัฒนา Machine Learning แบบต่อเนื่อง เพื่อให้ได้โมเดลที่ฉลาดขึ้นตลอดเวลา แล้ว Vertex AI นี่เองสามารถทำงานบางอย่างโดยอัตโนมัติได้ด้วยตัวของมันเอง ซึ่งทำให้มันทำงานต่อเนื่องโดยไม่ติดขัดนั่นเองครับ Vertex AI เหมาะกับใครบ้าง หลายๆท่านคงรู้จัก GCP ในฐานะ Cloud Provider ที่มี UI ใช้งานง่าย การมาของ Vertex AI เป็นการตอกย้ำความเข้าถึงได้ง่าย เพราะมันถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้กับแทบทุกตำแหน่งงาน จึงไม่แปลกที่ผู้ไม่เชี่ยวชาญสามารถใช้งานได้ครับ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ เพราะว่าในขณะเดียวกันฟีเจอร์เชิงลึกยังคงมีให้ใช้งานเหมือนเดิมครับ และสำหรับงานที่ซับซ้อนจริงๆ เราก็ยังต้องการผู้เชี่ยวชาญในการดูแลอยู่ดีนะครับ AutoML บน Vertex AI ต่างกับของเดิมยังไงบ้าง ตัวอย่างสิ่งที่เปลี่ยนไปดังนี้นะครับ 1. เดิมใน AutoML แต่ละคำสั่ง มีความไม่แน่นอนในการใช้ Project Number หรือ Project ID บน Vertex AI จะอนุญาตให้ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ 2. เปลี่ยนจากการ deploy model เข้าไปตรงๆ เป็น deploy ผ่าน endpoint บน Vertex AI ทำให้เมื่อมีการเรียก predict จะทำผ่าน endpoint นะครับ 3. แยก API Current สำหรับแต่ละ API Resource และ 4. AutoML Vision และ AutoML Video Intelligence จะสามารถรับ JSON Input ได้แล้วครับ
ครับมาต่อกันที่ Category 2 Size หรือก็คือรูปภาพแล้วก็การมองเห็นนะครับ ตัว AutoML Vision เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ทำ Object Detection แล้วก็ Image Classification ครับ เริ่มต้นการสร้าง Custom Model ด้วย AutoML Vision ครับ โดยเข้าไปที่ลิงก์นี้เลยครับ แล้วก็กดเลือก Get Start with AutoML ครับ ตามรูปภาพฝั่งทางด้านซ้ายมือเลยครับ จากนั้นทำการเลือก New Dataset เพื่อเตรียมการสร้างโมเดลใหม่นะครับ ในกรณีนี้ผมสร้างโมเดลที่ชื่อ Papaya ปอกปอกไว้เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นทำการอัปโหลดรูปภาพเพื่อใช้ในการสร้างโมเดลนะครับ โดยรูปที่เราอัปโหลดเข้าไปเนี่ยสามารถใส่เลเวลได้เพื่อใช้ในการ train นะครับ ทั้งนี้จำนวนของรูปภาพในแต่ละเลเวลเนี่ยต้องมีจำนวนมากพอนะครับ ไม่ควรน้อยกว่า 20 รูปภาพในแต่ละเลเวลนะครับ เนื่องจากระบบเนี่ยต้องแบ่งภาพให้ได้แล้วก็เพื่อใช้ในการ train evaluate แล้วก็ test ความแม่นยำของโมเดลนะครับ ยิ่งรูปภาพเยอะยิ่งแม่นยำนะครับ ข้อที่ 4 นะครับก็คือเมื่ออัปโหลดรูปภาพใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่เลเวลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกดไปที่หัวข้อ Train นะครับ แล้วก็กด Train New Model นะครับ ระบบจะเริ่มทำการสร้างโมเดลจนกว่าจะได้ความแม่นยำที่กำหนดไว้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลานานนะครับ ก็ปิดเบราว์เซอร์ไปได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีเมลมาแจ้งเตือนครับ เมื่อโมเดลสร้างเสร็จแล้วก็เมื่อโมเดลสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีรายละเอียดนะครับ ความแม่นยำของโมเดลเนี่ยที่หัวข้อ Evaluate ครับ ก็หากต้องการนำโมเดลมาใช้ในการทดสอบเนี่ย สามารถอัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Predict ได้เลยครับ ที่หัวข้อ Predict นะครับ ก็ถ้าเกิดกดปุ่ม Predict แล้วเนี่ย เจอข้อความ Model is warming up ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็อัปโหลดอีกครั้งแล้วก็กดเหมือนเดิมครับด้านล่างเนี่ยจะมีตัวอย่างการใช้งานโมเดลผ่าน REST API ให้ด้วยนะครับสำหรับใช้งานบนระบบ Production ครับ ตัว AutoML Video Intelligence นะครับ จะคล้ายๆกับ AutoML Vision เลยครับ แต่ว่าเปลี่ยนจากรูปภาพเป็นวิดีโอนะครับ โดยจะแบ่งเป็น 2 รูปแบบนะครับ ก็ได้แก่ Classification แล้วก็ Object Tracking นะครับ มันต่างกันยังไง ตัว AutoML Video Intelligence Classification นะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการ Train Machine Learning นะครับ โดยจะแยกประเภทของวิดีโอตามเลเวลที่ระบุไว้นะครับ ส่วนตัว AutoML Intelligent Object Tracking เนี่ย จะช่วยให้เราสามารถ Train Machine Learning เพื่อใช้ในการ detect ตรวจจับ Object ในภาพหรือว่าในวิดีโอได้ครับ ว่ามันอยู่ในช่วงเวลาไหนObject นี้อยู่ในช่วงเวลาไหนของวิดีโออะไรเงี้ยครับ Use case นะครับ ก็สมมุติว่ามีเกมฟุตบอลขนาดใหญ่เนี่ย คือคุณมีไฟล์วิดีโอเกมฟุตบอลขนาดใหญ่เนี่ย แต่ว่าคุณต้องการดูเฉพาะแบบว่า action สำคัญอย่างเช่น การทำประตู หรือว่าการฟาวล์การเตะลูกโทษเนี่ยจากหลาย ๆ เกมบอลเนี่ยไว้ในวิดีโอเดียวเนี่ย แต่ว่าความยาวเนี่ยมันจะหลายร้อยชั่วโมงเลยครับ ก็ในขั้นตอนนี้ก็สามารถนำตัว AutoML Video Intelligence เนี่ยมาทำหน้าที่นี้แทนคุณได้ มันก็จะตัดเฉพาะตัว action สำคัญเนี่ยเก็บไว้ในเป็นไฟล์วิดีโอเดียว แล้วก็เอามาให้คุณดูครับ ก็จะได้ให้คุณช่วยลดระยะเวลาในการดูตรวจสอบทั้งหมดได้ครับ
ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Task Category ที่ 3 Language ครับ ก็คือเป็น Machine Learning ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับด้านภาษาครับ โดยมาดูตัวแรกกันเลยครับ ซึ่งก็คือ AutoML Natural Language ซึ่งเจ้า Machine Learning ตัวนี้นะครับ จะช่วยให้เราสามารถใช้ Machine Learning Model ในการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีลักษณะเป็น Text หรือ Document ได้ครับ จากนั้นก็จะนำมาจัดหมวดหมู่ เพื่อหาเอกลักษณ์หรือว่า Entity ของข้อ Document นั้นๆ ครับ พร้อมทั้งยังสามารถรับรู้ถึงทัศนคติ หรือความคิดได้อีกด้วยครับ ซึ่งถูกแบ่งออกเป็น3รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ 1. Classification ซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับแบ่งหมวดหมู่ข้อมูล Document หรือว่า Text ครับ 2. Entity Extraction เอาไว้ใช้สำหรับบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ เพื่อตรวจสอบหาเอกลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับ Text ของเราครับ แล้วก็ 3. Sentiment Analysis เอาไว้ใช้สำหรับใช้ Text ในการตรวจหาอารมณ์ ความรู้สึก ทัศนคติของผู้เขียนว่ามีแนวโน้มไปในเชิงบวก ลบ หรือเป็นกลางครับ ครับต่อมานะครับ เราก็จะมาดูตัวอย่างการใช้งานของ Entity Extraction กันครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการ run แอป AutoML Entity Extraction ขึ้นมาครับ ตามภาพเลยครับ ต่อมาให้เราทำการคลิกที่ New Dataset ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ Dataset ของเรา จากนั้นก็กด Create Dataset ครับ ต่อมาให้เข้ามาที่เมนู Import จากนั้นกด Browse เพื่อเลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเราครับ โดยต้องเลือกไฟล์ที่มีนามสกุล .csv เมื่อเลือกไฟล์แล้วเราก็ทำการกด select ครับ จากนั้นก็กด import ไฟล์เข้ามา จากนั้นนะครับให้เรามาที่เมนู text item นะครับ จะเห็นว่ามีการแสดงไฟล์ dataset ต่างๆ ซึ่งให้เราทำการกดคลิกเข้าไปดูได้เลยครับ ซึ่งจะเห็นว่าในไฟล์นะครับจะมีการไฮไลท์ข้อความแยกตาม label ที่เราได้กำหนดทางซ้ายมือนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการเลยครับ ต่อมาให้เราเข้าไปที่เมนู Train จากนั้นกด Start Training ครับ แล้วก็ตั้งชื่อโมเดลของเรา จากนั้นกด Start Training อีกรอบครับ เมื่อกดแล้วนะครับ เราก็ให้รอเวลา เพื่อให้ทำการ train โมเดลครับ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังอีเมลของผู้ใช้ครับ เมื่อการ train เสร็จสิ้นแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่เมนู Evaluate ครับ เพื่อดูรายละเอียดแสดงประสิทธิภาพของโมเดลของเรานะครับ เช่นในตัวอย่างนะครับก็จะมีหัวข้อ Precision ก็คือความแม่นยำของตัวโมเดลครับ จากนั้นก็ให้เราไปทำการไปที่เมนู Test and Use นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Deploy หนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่ข้อความตามที่เราต้องการครับ จากนั้นกด Predict ซึ่งก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาตามภาพด้านขวาครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น AutoML Translation ซึ่งจะมีความคล้ายกับ Google Translate แต่เราสามารถ Custom Model เองได้ ซึ่งทำให้ผลลัพธ์การแปลภาษานั้นต่างกันออกไปจาก Google Translate นั่นเอง สามารถแปลได้ตามความต้องการของเราครับสำหรับ Translation แล้ว Google ก็ได้พัฒนา Translation API ขึ้นมาเหมือนกัน หรือมันก็คือ Google Translate ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นเอง หมายความว่าหากเราต้องการนำฟีเจอร์ Translate ของ Google ไปใช้กับเว็บแอปพลิเคชันของเราแล้วก็เราสามารถใช้ Translation API ได้ ซึ่งการแปลภาษาก็จะเหมือนกับ Google Translate นั่นเอง ต่อมานะครับเราก็จะดูขั้นตอนการใช้กันครับ 1นะครับให้เราเข้ามาที่หน้า AutoML Translation จากนั้นคลิกที่ New Dataset ครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ dataset ของเรา จากนั้นก็เลือกภาษาที่เราต้องการแปลครับ จากตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาญี่ปุ่น ต่อมาให้เราทำการเลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งไฟล์ที่เลือกต้องมีนามสกุล .tmx หรือว่า tsv ครับ จากนั้นกด Open จะเห็นว่ามีการสร้างไฟล์ dataset ขึ้นมาแล้ว จากนั้นให้เราทำการคลิกเข้าไปครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีประโยชน์ต่างๆขึ้นมามากมายครับ ต่อไปให้ไปที่เมนู Train นะครับ ในเมนู Train ให้ไปที่คำสั่ง Start Training ซึ่งจะขึ้นหน้าต่างตามนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เรากดที่ Start Training จากนั้นเราก็รอเวลาเพื่อให้มีการเทรนโมเดลจนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังอีเมลผู้ใช้ เมื่อเทรนเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดตามนี้แหละครับ ก็จะมีคะแนน BLEU score กับ BLEU score base model ครับ ซึ่งแสดงถึงประสิทธิภาพของโมเดล ยิ่ง BLEU score มีค่ามากกว่า BLEU score base model เท่าไหร่ แสดงว่าโมเดลนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นตามไปด้วยครับ จากนั้นเราก็ไปที่เมนู Predict ได้ครับ ซึ่งเราสามารถทดลองแปลภาษาเพื่อตรวจสอบการทำงานของโมเดลได้ ซึ่งเราสามารถเปรียบเทียบกับแปลภาษากับ Google NMT ได้ครับ ซึ่งถูกใช้ใน Google Translate นั่นเองครับ นอกจากนี้เรายังสามารถเรียกใช้ Custom Model จากแหล่งอื่นได้ โดยสามารถใช้ผ่าน REST API หรือว่า Python ก็ได้ครับ
ต่อมานะครับ Category 4 Structure Data ครับ เป็น Machine Learning ที่ชื่อว่า AutoML Table ใช้สำหรับทำโมเดลทำนายผลข้อมูลที่เป็นตาราง ซึ่งเราจะนำไปใช้ทำนายผลในเชิงธุรกิจได้ เช่น Transaction ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือทำนายยอดคำสั่งซื้อล่วงหน้าได้ครับ ขั้นตอนในการสร้าง Dataset และการ Training Model นะครับ ข้อ 1 ไปที่ AutoML Table ใน Google Cloud Console เพื่อเริ่มกระบวนการสร้าง Dataset และ Training Model เลือก Dataset จากนั้นเลือก New Dataset ใส่ชื่อชุดข้อมูลและคลิก Create Dataset จากนั้นให้เราเลือกวิธีการในการนำเข้าข้อมูล และใส่ที่อยู่ไฟล์ เมื่อเสร็จแล้วให้เราคลิกที่ Import จากนั้นมาที่แท็บ Train เลือกเป้าหมายในการเทรนที่ Target Column จากนั้นคลิก Train Model จากนั้นให้เราใส่ชื่อโมเดลที่ Model Name และเวลาที่เราต้องการใช้ในการเทรนที่ Budget ครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ Train Model เพื่อเริ่มกระบวนการ Training ในการเทรนจะใช้เวลาตามที่เรากำหนดไว้เลยครับ เมื่อกระบวนการเทรนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีหน้าต่างทางซ้ายขึ้นมา ให้เราคลิกที่ See Full Evaluation เพื่อดูรายละเอียดของ Model Evaluation Metric จากนั้นให้เราไปที่แท็บ Test and Use และเลือก Online Prediction เลือก Deploy Model เพื่อปรับใช้โมเดล ติ๊กเครื่องหมายถูกที่หน้า Generate Feature Importance จากนั้นคลิก Predict เพื่อทำนาย และนี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาการทำนายที่ได้จาก AutoML Table นะครับ มาถึงในส่วนของข้อดีของ AutoML นะครับ 1. สร้างโมเดลได้ง่าย ไม่ต้องใช้ความรู้เรื่อง Machine Learning เยอะ 2. AutoML ได้ใช้เทคโนโลยีของ Google ทำให้เทรนโมเดลได้รวดเร็ว และอาจจะแม่นยำกว่าเทรนกันเองอีกด้วยครับ 3. มีบริการครอบคลุมการใช้งานที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น AutoML Vision สำหรับทำ Image Recognition และ Classification AutoML Video Intelligence สำหรับทำ Object Detection และ Classification บนวิดีโอ AutoML Natural Language สำหรับทำ Text Classification AutoML Translation สำหรับทำระบบแปลภาษา AutoML Table สำหรับทำโมเดลทำนายผลข้อมูลที่เป็นตาราง 4. เมื่อเทรนโมเดลเสร็จแล้วจะมี REST API ให้เอามาใช้กับโปรแกรมภาษาใดๆก็ได้ของเรา และในส่วนของข้อเสียนะครับ ข้อ 1 เลย ค่าใช้จ่ายไม่เบา ในการเทรนโมเดลจะฟรีแค่ 6 ชั่วโมงแรกเท่านั้น จากนั้นจะคิดเงินประมาณ 600 บาทต่อชั่วโมง ข้อ 2 ไม่สามารถเอาโมเดลออกมารันเองได้ โดยโมเดลที่เราสร้างจะติดอยู่กับ Google และจะต้องจ่ายเงินเพื่อใช้ไปเรื่อยๆ ข้อ 3 โมเดลเป็น Black Box ต่อจากข้อที่แล้วเลยครับ เมื่อเราไม่สามารถนำโมเดลออกมาได้แล้ว จึงเป็นเรื่องยากที่เราจะทำความเข้าใจโมเดลนั้นครับ ข้อ 4 อาจติดปัญหาเรื่อง Privacy สำหรับบริษัทใหญ่ ๆ ที่มีนโยบายเรื่องการควบคุม Data ที่ค่อนข้างแน่นหนา การที่เราจะอัปโหลดข้อมูลเข้าไปใน AutoML จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องคุยกับทีม Security ให้รู้เรื่องพอสมควรเลยครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของที่มาของข้อมูลนะครับ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ